สวัสดีครับ ผมเทรนเนอร์ตั้ม เมื่อคุณมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพออฟฟิศซินโดรมปวดคอบ่าไหล่เล่นเวทแล้วกล้ามไม่ขึ้น ลดน้ำหนักแล้วน้ำหนักไม่ลงสักที ไปเล่นกีฬาแล้วมีอาการบาดเจ็บซ้ำๆ สามารถปรึกษาได้ที่ The One Fitness and Pool ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมนะครับเทรนเนอร์มันนี่จาก The One Fitness and Pool นะครับผมก็รับผิดชอบในส่วนของการออกแบบโปรแกรมนะครับในเรื่องของการออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นสาย performance นะครับไม่ว่าจะเป็นนักวิ่ง หรือว่าการออกกำลังกายเพื่อบิวกล้ามเนื้อเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับลดไขมันนะครับกระชับสัดส่วนนะครับผมก็จะดูแลในส่วนของโปรแกรมในการออกกำลังกาย และยังในส่วนของโยคะนะครับฝึกโยคะในรูปแบบเข้าสู่ท่าได้ปลอดภัยนะครับตามหลักของวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับใครสนใจในส่วนของการฝึกในรูปแบบต่างๆ สามารถเจอกันนะครับที่ The One Fitness and Pool ผมโค้ชวันนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมเทรนเนอร์ออฟนะครับจาก The One Fitness and Pool ลูกค้าท่านใดที่เป็นวัยรุ่นอยากลดน้ำหนักหุ่นดี หรือผู้สูงอายุที่กล้ามเนื้อหายหรือว่าแรงหาย อยากจะมาเพิ่มแรงเพิ่มกล้ามเนื้อก็สามารถมาติดต่อโค้ชออฟได้นะครับที่ The One Fitness and Pool ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเทรนเนอร์แคมป์จาก The One Fitness and Pool สำหรับใครที่อยากเริ่มต้นออกกำลังกาย ลดน้ำหนักกระชับสัดส่วน และเพิ่มกล้ามเนื้อให้ผมโค้ชแคมป์ช่วยออกแบบโปรแกรมให้ และใครที่อยากเข้าคลาสแนะนำเป็นคลาส อาร์ พี เอ็ม เลย ช่วยลดไขมันได้ดีมาก ผมโค้ชแคมป์รับหน้าที่เป็นคนสอนเอง แล้วเราเจอกันที่ The One Fitness and Pool นะครับ ขอบคุณครับ